ธัญลักษณ์โปรดักชั่น ภูมิใจเสนอ วัดที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทย วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว เป็นวัดที่สำคัญที่สุดของกรุงรัตนโกสินทร์ วัดพระแก้วนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นพร้อมกับสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ วัดพระแก้วสร้างขึ้นตามแบบวัดพระศรีสรรเพชญ์ในเขตพระบรมมหาราชวัง วัดโพธารามมหาวิหาร พระเจ้าติโลกราชของอาณาจักรล้านนา โปรดให้หมื่นด้ามพร้าทำการก่อสร้างอารามขึ้น แล้วโปรดให้ปลูกต้นโพธิ์ในบริเวณอารามแห่งนั้น เพราะเหตุที่มีต้นโพธิ์อยู่ในวัด จึงเป็นที่มาของชื่อวัดโพธารามมหาวิหาร วัดร่องขุน เริ่มสร้างตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยท่านอาจารย์เฉลิม โฆษิตพิพัฒน์ จิตรกรแนวหน้าของไทย ลักษณะเด่นของวัดคืออุโบสถสถานที่ตกแต่งด้วยพื้นกระจกแวว วัดพระธาตุดอยสุเทพ หรือวัดดอยสุเทพ นั้นเป็นวัดที่สำคัญแห่งหนึ่งของเชียงใหม่ มีฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นราชวรมหาวิหาร ตั้งอยู่บนดอยสุเทพ วัดแจ้ง หรือวัดอรุณ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร ปัจจุบันกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติ วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์ วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงปากอ่าวบ้านดอน ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเมืองให้ความเคารพศรัทธาอย่างสูง วัดเจดีย์หลวงมหาวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ในจังหวัดเชียงใหม่ มีชื่อเรียก เป็นชื่อวัดอารามหลวงแบบโบราณ เพราะมีการบูรณะหลายสมัย โดยเฉพาะเจดีย์ วัดถ้ำปลา หรือวัดพุทธสถานถ้ำปลา ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านถ้ำปลา จังหวัดเชียงราย โดยมีถ้ำปลาเป็นลักษณะลำธารเล็กๆ ไหลออกจากภูเขาหินปูน วัดต้นแกวน เป็นวัดเดียวในอาณาจักรล้านนาเลยก็ว่าได้ที่มีการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมสมัยเก่าไว้อย่างเหนียวแน่น ต้นตาลนับสิบต้นยืนเรียงรายอยู่นอกกำแพงวัด ทำให้วัดดูเคร่งขรึม สมกับเป็นวัดสมัยเก่าแก่ วัดเชตุพน เป็นวัดโบราณสถานขนาดใหญ่ตั้งอยู่นอกอุทยานประวัติศาสตร์ รอบวัดมีคูน้ำล้อมรอบเพื่อแสดงเขตพุทธาวาส ซึ่งเป็นแบบแผนในวัดอาณาจักรสุโขทัย วัดเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพธิ์ เป็นอารามหลวงชั้นเอก และเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี เนื่องจากพระสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงโปรดเกล้าให้สถาปนาวัดโพธิ์ วัดอรุณราชวรมหาวิหาร เป็นวัดโบราณที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ว่ากันว่าเดิมเรียกว่าวัดมะกอก และกลายเป็นวัดมะกอกนอกในเวลาต่อมา เพราะได้มีการสร้างวัดอีกวัดหนึ่ง วัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นวัดโบราณสร้างขึ้นเมื่อสมัยใดไม่ปรากฏหลักฐาน เดิมมีชื่อว่าวัดสามจีน โดยมีคำเล่าว่า เดิมมีอยู่สามวัด คือวัดสามจีน วัดสามจีนเหนือ และวัดสามจีนใต้ วัดภูเขาทอง สมเด็จพระราเมศโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นต่อมาในสมัยพระมหินทราธิราชเจ้าบุเรงนอง กษัตริย์แห่งกรุงหงสาวดีได้ยกทัพเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จจึงได้มีการสร้างเจดีย์รูปแบบมอญไว้เป็นเพื่ออนุสรณ์สถาน วัดพระใหญ่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของเกาะสมุย แม้ที่วัดจะไม่ได้มีพระพุทธรูปโบราณ แต่มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ประดับอยู่ด้วยกระเบื้องสีเหลืองทองทั้งองค์ วัดภูก้อน วัดภูก้อนเกิดจากความดำริของพุทธบริษัทที่ตระหนักถึงคุณค่าอันยิ่งใหญ่และความสำคัญของป่าไม้ที่เหลือน้อยลงทุกวัน โดยมุ่งเน้นดำเนินตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัว ในการรักษาความสมบูรณ์ของป่าไม้และต้นน้ำลำธาร วัดไชยธาราม หรือวัดฉลอง ตั้งอยู่ในจังหวัดภูเก็ต สมัยรัชกาลที่ห้า มีพระครูวิสุทธิองค์ สาวริยานมุนิ เป็นเจ้าอาวาส มีชื่อเสียงด้านการปลูกพืชสมุนไพรในการรักษาโรคเพื่อเข้าเฝือกผู้ป่วย วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร เป็นสถานที่ประดิษฐ์พระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปปางมารวิชัย และยังมีสถาปัตยกรรมล้านนา เป็นที่รู้จักกันอย่างดี ตั้งอยู่ ณ ถนนสามล้าน วัดบรมพุทธาราม ตั้งอยู่ในพระนครศรีอยุธยา วัดนี้เป็นมรดกอารามหลวงครั้งกรุงศรีอยุธยา และพระอุโบสถวิหารการเปลี่ยนมุงด้วยหลังคาแปลกประหลาดกว่าวัดอื่น วัดไชยวัฒนาราม เป็นวัดหนึ่งที่มีสถาปัตยกรรมการก่อสร้างไม่เหมือนวัดอื่นๆ ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทางฝั่งตะวันตกของเมือง ตรงข้ามกับพระตำหนักอุบลสิริ วัดพระศรีสรรเพชญ์ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของวิหารมงคลบพิตร เป็นวัดที่สำคัญที่อยู่ในพระราชวังหลวงเทียบได้กับวัดพระศรีรัตนศาสดารามแห่งกรุงเทพมหานคร วัดสุวรรณาราม ตั้งอยู่ริมคลองบางกอกน้อยฝั่งตะวันตก ชื่อเดิมคือวัดทอง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงสถาปนาขึ้นใหม่ ทรงสถาปนาขึ้นใหม่ทั้งพระอารามและสถาปนาชื่อว่าวัดสุวรรณาราม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เป็นวัดที่รู้จักกันของนักท่องเที่ยว เพราะอุโบสถ พระเมืองประดับด้วยหินอ่อนที่ดีที่สุด จากประเทศอิตาลี วัดสุทัศน์เทพวรมหาวิหาร วัดนี้สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงสั่งให้สถาปนาขึ้น แต่ทรงสร้างไว้แค่พระวิหาร จนถึงรัชกาลที่สามทรงสร้างใหม่ทั้งอารามและรัชกาลที่ห้าทรงปฏิสังขรณ์อีกครั้ง วัดราชนัดดาราม เป็นวัดสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ตั้งอยู่ใกล้กับป้อมมหากาฬติดกับลานพลับพลา มหาเจษฎาบดินทร์ ซึ่งเป็นพลับพลารับแขกเมือง รัชกาลที่สามทรงสร้างบนสวนผลไม้เก่าเพื่อเป็นเกียรติแก่พระราชนัดดา วัดสระเกศกรมวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ ณ ริมคลองมหานาค เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย เป็นอารามหลวงชั้นโท เป็นวัดโบราณ เดิมชื่อวัดสะแก พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงได้โปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์และขุดคลองรอบเขตพื้นที่ วัดเทพศิรินทราวาสราชวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ใกล้สะพานกษัตริย์ศึกและสถานีรถไฟกรุงเทพ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าให้สร้าง วัด เทพศิรินทราวาสเพื่ออุทิศเป็นกุศลถวายแด่สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ผู้เป็นราชินี วัดช้างให้เป็นที่มาของตำนานของหลวงพ่อทวด บางตำนานของประวัติของหลวงพ่อทวด ก็จะมีตำนานถูกเปลี่ยนแปลงและเพิ่มเติมไปบ้าง แต่ก็ถือว่ามีเรื่องจริงคือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด วัดอารามหลวงก่อตั้งขึ้นโดยพระเจริญราชเดชเจ้าเมืองมหาสารคามคนแรก โดยได้มีการรวบรวมโบราณวัตถุต่างๆ และต่อมาได้กลายเป็นศูนย์วัฒนธรรมท้องถิ่น วัดสวนดอก มีบริเวณกว้างขวางประมาณ สามสิบห้า ไร่ เดิมที่นี่เป็นสวนดอกไม้ของพระเจ้ากือนา พระเจ้ากือนาทรงโปรดให้สร้างวัดสวนดอกให้เป็นพระอารามหลวง